สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมปอนคนเลี้ยงงัวครับผมมื้อนี้เดี๋ยวพาเบิงแนะนำควายของเอ่องัวพ่อพันธุ์งัวของวิลัยฟาร์มนะครับว่า
ครับผม
มีตัวไหนไงครับ
ครับ
ตัวนี้เป็นชาโลเล่นำเข้าจากสหรัฐอเมริกาแล้วครับ
ครับผม
อ่าชื่อว่า สิบสาม จี ครับ
สิบสาม จี
แมนครับผม
ลำตัวยาวมาก
ยาวยาวแห้งครับตัวนี้ครับ
โอ้โห ครับผมยาวจริงครับ ราคาน้ำเชื้อนี่ทราบไหม
ตัวนี้ชุดละ ชุดละพันละไปครับ ขายชุดละพันก็ขาย
ชุดละพันใช่ไหม โอ้โหนี่ครับผม
แมนครับ
ลำตัวยาวจริงครับตัวนี้โอ้โหสุดยอดจริง อาจจะให้ดูแบบละเอียดไม่ได้นะครับผม
ตัวนี้อ่าช็อกโกแลตครับ
วัวเยอะมาก โอ้
พ่อพันธุ์ดังครับ ยู เอ็น สี่หนึ่งเจ็ดทับหนึ่งครับนี่ครับโตที่ขายดีที่สุดในฟาร์มณเวลานี้ครับ
ณเวลานี้เลยใช่ไหม
ขายดีที่สุดของฟาร์มนี่แหละครับ
โอ้โห ตัวนี้จ่ายลูกยังไงครับตัวนี้
อ่าลูกจะหนังย่นเลยครับสีแดงแบบออกมานี่พวกกล้ามเนื้อพวกหนังนี่ย่นสีเข้มเลยครับตัวนี้ครับ
ครับผม ครับผม ผมขอบอกว่าตัวนี้ครับผม
ตัวนี้ขายดีที่สุดของฟาร์มครับดังสุดเลยน้ำเชื่อชุดละหนึ่งพันบาทสิบห้าหลอดครับ
สวยจริง ครับผม อันนี้พามาดูตัวจริงแล้ว ครับผมวันนี้พามาชมตัวจริงแล้วสวยจริงครับโอ้โห
ของแท้ดีครับช็อกโกแลตนี่
ครับผม
เป็นพ่อพันธุ์ลูกผสมระหว่างสายออสเตรเลียกับสายอเมริกา
ลึกมากเนาะ
แมนครับลึกกับหนังย่นหนังหนาครับ
ครับผม
ตัวนี้เป็น วี แอล หกทับหนึ่งสองสองครับเป็นพ่อพันธุ์นำเข้าจากอเมริกาครับ
โอ้โหครับ อืมนี่ครับ เฟรมใหญ่มากเลยนะครับ
แมนครับโค้งสางครับ
โครงสร้างสุดๆเลย
ครับ
ไกลๆนู่นเหรอครับ
สายอเมริกาตัวนี้เป็นอ่า บักคีดครับ สาม บี
สาม บี
ครับคีดเป็นพ่อพันธุ์แกนแชมป์ของอเมริกาครับตัวนี้ครับ
โอ้โหเป็นพ่อพันธุ์แกนแชมป์เลย
ตัวนี้ซื้อมาสี่ล้านครับ
โอ้โห
แกนแชมป์ของอเมริกาครับบ่มันแกนแชมป์ไทยแกนแชมป์อเมริกาครับ
มาแล้วนะครับผม
นี่แหละครับ
มาก่อนมาก่อนมา
งัวประกวดอ่าของอเมริกาครับ
ครับผม
นี่ครับกล้ามเนื้อ
มาใกล้ๆมาหนุ่ม
นี่แหละครับ
อายุเขากี่ปีแล้วครับ
ตัวนี้ น่าจะประมาณสองปีกว่าเนี่ยครับมันเป็นงัวหน่อยครับ
ครับผม ผมขอถามหน่อยว่าผมลืมถามเมื่อกี้ชาโลเล่นั้นกี่ปีแล้ว
ตัวนั้นประมาณสามปีกว่าครับ
สามปีกว่าช็อกโกแลตล่ะ
ช็อกโกแลตนี่จะประมาณสี่ปีแล้วครับ
สี่ปี ตัวที่สามนะครับ
ตัวนี้สิบ่หกปีแล้ววะครับ
หกปีโอ้โห
ประมาณนะครับ
แต่ละตัวนะครับ
ตัวนี้เป็น เค เอฟ เจ็ดสอง ครับ
นี่ครับผม
อ่า
ตัวนี้ก็ดังใช่เล่นนะครับ
สาย เค เอฟ มี เค เอฟ สามหนึ่งเค
ครับผม
เอฟหกแปด เค เอฟ เจ็ดสอง เค เอฟ สี่เก้าแล้ว
ครับ
เค เอฟ สองเก้าว่าครับของ อ่า เอส จี
ครับผม
ในในไทยนะครับที่นี่นะครับ
เอฟ ซี ผสมตัวไหนไว้นะครับผมคอมเมนต์มานะครับผมนี่
ตัวนี้สีแดงดีที่สุดของอ่า เค เอฟ ครับ
ครับแดงเข้มจริง
เคเอฟเจ็ดเจ็ดสองครับสีแดงเข้มที่สุดครับ
ครับผม แต่สังเกตดูว่าตัวนี้หนามากโอ้โห
ตัวนี้เป็นอ่าบักบักซี่ครับ
หนาจริง
อ่าหนึ่งสามหานะครับ
หนึ่งสามห้า
แมนครับ
เฟรมใหญ่มากครับ ลึกมากครับ
น้ำเชื่อ ชุดละหนึ่งพันบาทสิบห้าหลอดครับ
โอ้โหครับผมใครผสมตัวนี้ไว้นะครับผมเนี่ย สุดจริงครับตัวนี้ ตัวใหญ่มากครับ ถึงตันไหมครับเสี่ย
น่าจะประมาณตันหนึ่งร้อยกว่าเนี่ยครับงัวครับมันบ่คือควายครับควายจะหนักแน่นอนครับ
ครับผม อืม นี่นี่ครับผม
ตัวนี้อ่าบักกับตันผ้ารวยครับ
อ๋อ กัปตันพารวย
แมนครับ
ดังทุกตัวนะครับวัวที่นี่ โอ้โห
ตัวนี้โอ้ยเรื่องล่ำโต
อาจจะแบบเจาะละเอียดไม่ได้มากนะครับผม
ตัวนี้ลักษณะแบบลึงลักษณะอหย่างเนี่ยจะตรงกับคนที่คนไทยมักเลยครับ
ครับผม
แบบหนังย้อนงานอหย่างสิมักคักเลยครับกล้ามเนื้อสิครับ
สุดๆครับ
สุดยอดเลยครับกัปตันพารวยนะครับ
โอ้โห
ว่านะคือขนาดกล้ามเนื้อไทยโอ้
สวยจริง โน่
ครับ
กล้ามเนื้อไทยปักเอฟเลย <laughs> เนี่ยโอ้โห
เดี๋ยวพี่ตัดคลิปก็เลยเดี๋ยวผมพาไปเบิ้งขอกเงิน
ฝั่งนี้ทำไมคอกโล่ง ฝั่งนี้ทำไมคอกโล่งครับ
ขอกข้องสุกแปดจุดเก้าล้านครับ
เดี๋ยวค่อยไปดู เจ้าทองสุกนะครับผมกำลังเล่นน้ำอยู่นะครับ
อ่า ได้
ควายราคาแปดล้านนะครับผม โอ้โหแปดล้านถ้วนเลยใช่ไหม
แปดล้านเก้าครับ
แปดล้านเก้า
แม่นครับ
อู้เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันครับ เดินดูบรรยากาศไปด้วยนะครับผม
อยากเบิ้งฟังไหนดีครับ
ฟาร์มใหญ่มากนะครับ
เบิ้งฟังนี่ดีกว่าครับ
ฝั่งนี้ก่อนก็ได้ครับ ฝั่งนี้เห็นก็บอกว่ามีตัวท็อปด้วยฝั่งนี้
โตท็อปหลายครับ
ตัวท็อปหลาย
อยู่นี่มีแต่ของแท้นะครับ
โอ้โห อลังการจริงครับ ถ้าเจาะรายละเอียดคงสามสี่ชั่วโมงไม่จบนะครับผม
ขันเบ้านี่ว่าว่างมือนึงหมดแล้วครับ
ครับผม วันเดียวไม่จบนะครับ
เอาเฮ้ยตัวนี้แบบซีไวเลยนี่
ตัวนี้ซี
ผมเป็นนะตัวนี้เป็นซีไว
วาย อ๋อ นี่ครับผม
หนึ่งหกศูนย์ของทำเนียบฟาร์มครับ
นี่ของแท้ครับ ซี วาย หนึ่งหกศูนย์นะครับ ตัวนี้ครับ นี่ มาชมตัวจริงแล้ว เดี๋ยวผมให้ดูฝั่งนี้นะครับ ซี วาย หนึ่งหกศูนย์ครับ ตัวจริงสวยมากนะครับผม
ตัวนี้ตัวใดเนาะ
ฝั่งนี้เหรอครับ
ตัวนี้เป็นฮุตตันครับของหมอของหมอโจน้องแดงฟาร์มครับ
อ๋อนี่ ฮูสตันเก้าเก้าเก้า ตัวใหญ่มาก
แมนครับแมนแมนครับในตำนานเลยครับสิบว่าสิบปีแล้วบ่ครับตัวนี้
พ่อพันธุ์ในตำนานใช่ไหม โอ้โห เจ็ดสิบปีแล้ว
แม่ครับตัวนี้ตั้งแต่ตั้งวิไลฟาร์มมาแล้วตั้งตั้งศูนย์วิไลฟาร์มมาแล้วครับ
อยู่ยาวเลย
ที่ขายล้านหนึ่งเป็นงัวโตแรกที่งัวไทยโตแรกที่ขายล้านหนึ่งนะครับ ตัวนี้ครับ
ดูไปคาดว่าจะรีดน้ำเชื้อได้อีกนานไหม
ตัวนี้อีกโดนครับ
อีกโดนเลยจะแข็งแรง
เราตอนนี้ยังขายดีเลยครับหนนเชื่อครับ
ครับผมโอ้โห
มีเท่านี้คือขายขายเบิร์ดเลยเหรอครับ
เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ครับ
ตัวนี้เป็น
บีฟมาสเตอร์
บีมาเตอร์
นี่
ซื้อยังก่อนเนาะ
ซื้อยังก่อนเนาะ
โอ้จำซื้อง้อบ่ได้เลย
บอกเป็นยังครับ
ของวิลัยฟาร์มเหรอครับ
ของวิลัยฟาร์มบีฟมาสเตอร์
เพิ่งท้ายวัดไปเมื่อกี้แล้วครับ
ฝั่งโน้นเหรอครับ
บักชาลี่โอ้บักชาลี่จำได้แล้วครับเป็นงัวน้ำเขาจากอเมริกามั้งครับ
อ๋อ ชาลี นี่ครับลำตัวยาวๆนะครับผม
แมนครับ
อ่า นี่ครับ
ตัวนี้
ตัวนี้ล่ะ
เดี๋ยวนะครับ ไป
นี่บีฟมาสเตอร์อีกตัวหนึ่งนะครับ
ตัวนี้บักไทสันครับ
อ๋อตัวนี้ไทสัน
บีบมาเตอร์ไทสันบักนี่คนจองน้ำเชื่อเป็นปีกับว่าได้ครับ
ตัวนี้ดังจริงครับผมเชื่อครับตัวนี้ดังจริงครับ
แล้วลูกมันยุคอกพุ่นกับให้ลูกนี่ตั้งงามๆเลยครับบักไทสันนี่ครับ
ครับผม ผลงานเขาสุดยอดอยู่แล้ว
ตัวนี้ฮิวโก้ครับของมงคลฟาร์ม
ฮิวโก้ ดังทุกตัวนะครับรู้จักทุกตัวเลย
ครับ
พูดชื่อมานี่ครับคือรู้จักทุกตัวจริง
ของมงคลฟาร์มครับตัวนี้
ฮิวโก้นะครับ นี่ครับผมตะนอกใหญ่มาก
ขายดีอีหลีครับตัวนี้คนขาย
น้ำเชื้อขายดีเลย
ขายจนได้ซื้อให้ซื้อหน้าหมดแล้วคนจนรวยแล้วครับ
<laughs> ครับผม
กู้ก่อย ตัวนี้เป็น
อาจจะลืมชื่อเนี่ยครับผม
โอ้ยว่าอะไรจนจำไว้ครับ
บางทีวัวเยอะอาจจะลืมชื่อนะครับผมต้องขออภัยนะครับ เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้
เออบักหาหกสามเป็นง้อ
ห้าหกสาม
เป็นง้อน้ำเขาครับเป็นง้อบ่มีเขานะครับ
ครับผมจำหมายเลขเอานะครับผมอาจจะลืมชื่อห้าหกสาม รหัสของเขานะครับ <laughs> ห้าหกสาม
จำอะไรเลย
อย่าน้อยใจเด้อ
หลายตัวแห้งเลยครับ
ไอ้หนุ่มอย่าน้อยใจนะจำชื่อไม่ได้ โอเค
อ่าสามทับสิบ
ครับผม
อ่าบักเนียงเนาะของ วิไลฟาร์มการเกษตรคือเป็นของลูกพอไร่นะครับเป็นเป็นอ่า
ครับผม
เสียเทิร์น
อืม
ของเสียเทิร์นนะครับตัวนี้เบิ้งหนังจะโยนสีจะแดงดี
อายุกี่ปีแล้วครับเนี่ย
ตัวนี้ง้อพึ่งอายุสองปีครับ
ใหญ่มาก
แมนครับแต่ไงครับไงแห้งครับหนังก็ดีครับ
ครับผม หนังก็ดี
แมนครับ
เนี่ยมาดูฝั่งนี้นะครับ
ตัวนี้
ตัวนี้พ่อไหนครับ
อ๋อเป็นง้อน้ำเขาจากอเมริกาครับ
จากอเมริกา
แมนครับ
ครับผม เขาชื่ออะไรครับ
อ่า
อ๋อชื่อเม็กซิโก
อ่าตัวนี้เพิ่นมีสามหุ่นนะครับเป็นอ่าของสมานพาณิชย์
ครับผม ครับ
แล้วก็ของวิไลฟาร์มการเกษตรแล้วก็ของบุญนอมฟาร์มนะครับ
ครับ
อืมเป็น
ตัวจริงสวยทุกตัวนะครับ
ตัวนี้สีเบิ้งสีเบิ้งหนังจะย่นนะครับตัวนี้ง่ามไม่ดีครับตัวนี้เพิ่นซื้อมาจากอ่าฟาร์มเมียงก่อนจำบ่ได้นะครับ
สุดๆครับ
ซื้อมาจากเพิ่นนำเขาจากอเมริกาครับตัวนี้
ครับผม
เบิ้งที่ครับสีเข้มไม่ดีครับตัวนี้แจ็คพอตร้อยล้านนะครับ
แจ็คพอตร้อยล้าน
พอพอพันดังในตำนานนะครับ
เดี๋ยวผมขอเดินไปดูฝั่งนู้นนะครับและอีกข้างหนึ่งชื่ออะไรครับฝั่งนี้
เดี๋ยวพาเบิ้งหกแปดก่อน
ไปเดี๋ยวค่อยไปดูฝั่งนู้นนะครับ
หกแปด
ตัวนี้ครับผม
พอพันดังครับ
พ่อพันธุ์ดังของจริงครับตัวนี้ เค เอฟหกแปด
แปด โอ้ย
เฟรมใหญ่มากครับ ตัวนี้เฟรมน่าจะใหญ่ที่สุดเลยมั้งเนี่ย
ใหญ่ที่สุดในฟาร์มครับ
โอ้โห ต่างกันมากเลยครับผมตัวนี้เฟรมใหญ่จริงครับโอ้โห
ใหญ่แห้งครับ
ใหญ่มากครับใหญ่จริงครับ เค เอฟ หกแปดนะครับผม
ขายน้ำเชื่อเลย
ท่านไหนที่ผสมไว้ครับครับผม
ขายล้าน น้ำเชื่อชุดละสี่พันครับสิบห้าหลอดครับ
ดังจริงครับดังจริงครับ
สูงดีๆครับใหญ่แห้งครับ
โอ้ ใหญ่มากโอ
เชื่องครั้บ
นี่ครับ นี่ครับตัวจริงนะครับผมตัวจริงเสียงจริง
ใหญ่ดีครับ
เค เอฟ หกแปด
อ๋อ
นะครับ อายุกี่ปีแล้วครับ
อ่าสิบ่หาปีแล้วครับเฮ้ยจะปีแล้วผมก็จำไม่ได้ครับ
โอ้จะห้าปี ครับผม โอ้โหหมดคำบรรยายครับตัวนี้ตัวใหญ่จริงครับ
สูงไงเลยครับบักหกแปด
ครับผม
ว่า
ที่เดินผ่านมาทั้งหมดนะครับผมตัวนี้ใหญ่สุดนะครับ
ตัวนี้ใหญ่สุดครับ
ใหญ่จริง
สูงใหญ่ที่สุดเลยครับ
ครับนี่ท่านใดที่ชอบวัวเฟรมใหญ่ๆแบบนี้นะครับผมอ่า เกษตรกรถามมาเยอะนะครับผม ชอบวัวตัวใหญ่ๆนี่ครับ เค หกแปด
ใหญ่ที่สุดในฟาร์มนี่แหละครับ
ใหญ่จริง
ตัวนี้เป็นพริกแดงนะครับเบิ้ง
<laughs> ตำนานจริงตำนานจริง
ตลอของใหญ่เลยครับ
ครับ
ใหญ่แห้งครับ
ไม่ใช่เข้าสิบปีแล้วบ่
ตัวนี้สิบกว่าปีหรอประมาณสิบสามครับ
นั่นไง โอ้สิบสามปีนะครับ
แมนครับ
ยังรีดน้ำเชื้อได้ปกติ
นี่น้ำเชื่อน้ำเชื่อแข็งแรงครับแต่ว่าจะขืนสาเนี่ยเหลื่อมสาเนี่ยจักนิดนึงครับแต่กับน้ำเชื่อดีดีแห้งครับ
โอ้โห ครับผมแก่แล้วเนาะ ครับ
เป็นพอพันธุ์ที่รีดน้ำเชื่อเราบ่เคยว่าฟิตออกมาบ่ได้ฟิตออกมารอบใดคือได้ทุกรอบครับตัวนี้ครับน้ำเชื่อแข็งนี่ดีครับ
อืม อ๋อ เขาเป็นรุ่นเดียวกันกับตัวไหนนะ
เป็นรุ่นเดียวกันครับ เอส เค ห้าสองศูนย์มั้งครับ
ครับผม
ตัวนี้ครับ
อ่า
เป็นรุ่นแรกๆของฟาร์มตัวนี้อยู่ตั้งแต่ท่านได้ตั้งศูนย์นี่ครับท่านได้ตั้งศูนย์รีดน้ำเชื่อครับ
แต่ต้องบอกตรงๆว่าตัว เอส เค ห้าสองศูนย์ ตอนนั้นดังมาก
แมนครับ
อืม
ตัวนี้ก็ขายดีครับเลยครับ ตอน
ครับผม
ที่แรกก็ขายดีที่หนึ่งของฟาร์มแหละครับเพราะมีเอ่อ
ครับ เค หกแปด
เคเอฟ หกแปดไม่ เค เอฟ หกแปดก็มาดังกว่ามาก็ขายดีกว่านะครับ
ผมขอพูดอย่างนี้นะเห็นวัวตัวอื่นใหญ่แล้วตัว เค หกแปด นี่ใหญ่จริงๆครับ
ไงหรือครับสูงไงที่สุดเลยเหรอครับ
ใหญ่มาก <laughs>
ตัวนี้เป็น ยู เอ็น
ยู เอ็น
แม่ครับเป็นน้องน้องของช็อกโกแลตครับ
อ๋อเป็นน้องของช็อกโกแลต
แม่ครับน้อง
สีเข้มมากจัดจ้านมาก
ตอนนี้อ่าช็อกโกแลตดังนะครับแบรนด์ ยู เอ็น ดังก็เลยพากันสื่อแบรนด์ ยู เอ็น เขามาตอนนี้มีประมาณสี่โตครับ
อ๋อ ครับ อืม
ตอนนี้พากันสื่อแบรนด์ ยู เอ็น เขามาสี่โตเลยครับเพราะว่าดังกระแสทนกระแสไว้ครับขายดีแห้งครับ
ตัวใหญ่ขนาดนี้ กี่ปีแล้วครับ
ตัวนี้โอ้ยบ่ทันสองปีครับตัวนี้เกือบสองปีกำลังถึงสองปีแล้วครับ
บอทานสองปีด้วย กล้ามเนื้อแข้งขาโครงสร้าง
ไม่ครับหนังนะครับ
ใหญ่มาก
อนาคตยังไงครับแล้วครับ
ครับ
อ๋อ ที เค ตัวนี้เป็นแม่เดียวกันกับอ่าแลมโบหาเจ็ดเก่าไหมครับ
แม่เดียวกันเลย
แมนครับตัวนี้เป็น อ่า ที เค ห้าเจ็ดเก้าทับหนึ่งครับ
ครับผม
ตัวนี้
อืม
ดังเลยครับขายผมเชื่อดีครับเป็น
ทีเคห้าเจ็ดเก้าทับหนึ่ง
เป็นน้องของแลมโบหาเจ็ดเก้าครับ
ครับ ครับผม
แลมโบหาเจ็ดเก้าบ่มีน้ำเชื่อขายนะครับแต่ตัวนี้มีน้ำเชื่อขายชุดละหนึ่งพันบาทครับ
ครับ ครับผม
สิบห้าละ
สวยจริงครับ อืม
ตัวนี้
โอ้ตัวนี้แดงเข้มมาก
ยูเอ็น
ยู เอ็นอีกแล้ว
ยู เอ็นชื่อกันครับแมนครับ
โอ้โห
ตอนตอนนี้พยายามนำขอแบรนด์ ยู เอ็น เขามาเพราะว่าโทนกระแสบ่ได้แล้วกระแสช็อกโกแลตดังแห้งอีกครับ
ครับผม อืม
ตอนนี้ซื้อ ยู เอ็น เขามาในขายดีทุกตัวครับ
ครับ โอ้
ตัวนี้เพิ่ง
เพิ่งกี่ปีนี่
เพิ่งรีดมั้งครับ
อ๋อเพิ่งเข้าสู่รีด
อายุ อ่าซ้ำกันก็ตัวนั้นแหละครับ
อ๋ออายุยังน้อยอยู่เลย
แม่ครับอายุหน่อยครับหน่อยแห้งครับ
ครับผม สวยจริงสี่ห้าสี่
สี่หาสี่
นี่ครับผม
อ๋อตัวนี้เป็นอ่า บักซุปเปอร์แชมป์ครับเป็นงัวนำเข้าจากอเมริกาครับเป็นของวิลัยฟาร์มนะครับ
ซุปเปอร์แชมป์ ครับผม อืม
เป็นงัวแชมป์เคยได้แชมป์อยู่อเมริกาได้ครับตัวนี้ครับ
สุดยอดมาก
แมนครับ
อายุกี่ปีแล้วครับ
อายุตัวนี้ประมาณสี่ปีครับ
ครับผมจำชื่อไว้นะครับผมซุปเปอร์แชมป์นะครับ
ครับซุปเปอร์แชมป์ครับเป็นงัวที่หลังตรงครับเบื้องสันหลังแนวสันหลังตรงตะนอกง่ามนะครับ
ครับผม ตรงมาก
ครับเป็นเป็นงัวที่ได้แชมป์จากอเมริกามากครับตัวนี้ครับ
ครับผม อ่า
ส่วนตัวนี้
ทั้งหมดมีห้าสิบกว่าตัวมีแต่วัวดังทั้งนั้นเลยนะครับ
ครับ ตัวนี้ซื้อแดงดีนะครับ
ครับโอ้โห
แดงดีอ่าเป็นงัวที่เกิดในไทยครับ
เขาชื่ออะไรแดงดี
แมนครับแดงดี
ชื่อแดงดีนะครับโอ้โห
ซี่ซี่ยังเนี่ยครับแบรนด์ อ่าหนึ่งหนึ่งสองสามนะครับ
หนึ่งสองสามแดงดีเจ้าแดงดี
ครับ ครับสีนี่เข้มไม่หลีครับ
แดงจริงๆ ครับ
ตัวนี้เป็นแจ็คพอตร้อยล้านนะครับเป็นพ่อพันธุ์ที่ดัง
นี่ครับ พอดังมาก
ในตำนานเลยแหละครับตัวนี้
ดังมากดังมากครับ
พ่อพันธุ์ดังในยุคนั้นก็มี แจ็คพอตพวกอ่าซี่ไว้แล้วก็พวกอ่าพริกแดงพวกนี้ยังครับที่ดังๆนะครับ
ครับผม
หนึ่งในหันมีแจ็คพอตเหรอครับในพอพันธุ์ดังในอดีตนะครับ
ครับ โอ้โหนี่ครับ
เบื้องหนังเขา จะเขาจะเป็นงวดที่หนังย่นสีเข้มนะครับ
ครับตัวจริงเสียงจริงครับผม
คนไทยบ้านคนไทยอยากมักแบบง่วหนังย่นย่นสีแดงๆนะครับ
ครับโอ้โห สุดยอดจริงวิลัยฟาร์มนะครับ
มีมันผมจำเอกลักษณ์กันไว้
บีฟมาสเตอร์อาจจะไม่รู้จักชื่อเนาะนี่ บีฟมาสเตอร์นะครับฝั่งนู้นนะครับผมนี่ อาจจะจำชื่อไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นวากิวนะครับผม วากิว อันนี้ชื่ออะไรครับเสีย เอาเสียอาจจะจำชื่อไม่ได้นะครับ
แถวนี้จะเป็นงัวฝากรีดนะครับ
ฝั่งนี้จะเป็นวัวฝากรีดอ๋อ
ครับเป็นงัวที่ป้ามือน้องฝากรีดนะครับ
ครับผม
จะมีตัวนี้ครับ
เดี๋ยวให้ดูแบรนด์แป๊บหนึ่งครับ นี่ครับผม เนี่ยหมายเลขนะครับผมศูนย์หนึ่งศูนย์สองสามนะครับ เจ็ดสามเจ็ดเก้านะครับ
แบรนด์ยูเอ็นครับ
แบรนด์ ยู เอ็น
แมนครับเป็นตัวที่ซีที่หา
แบรนด์ ยู เอ็น อีกแล้วนะครับ ยู เอ็น นี่ดังจริง
อันนี้ก็ยูเอ็นเนี่ยพี่
ฝั่งนี้ก็ ยู เอ็น
แมน
แต่ชื่ออาจจะไม่รู้จักใช่ไหม
ของสมานพาณิชย์ครับ
สมานพาณิชย์
แมนครับนั่นนะครับฟาร์มเพิ่นอยู่ฝากทำไปครับ
อ๋อครับผม
เป็นแบรนด์ยูเอ็นเหมือนกันครับตัวนี้เป็นแม่เอ่อพอเดียวกันกับช็อกโกแลตครับตัวนี้ครับ
อืมพอเดียวกับช็อกโกแลต
แมนครับยอดกล้องเพื่อสูงครับ ตัวนี้เป็นเรดบอยครับ
ตัวนี้เป็นเรดบอยนะครับผม เฟรมใหญ่มากครับเรดบอย มีร้อยเจ็ดสิบครับผมนี่ใหญ่จริง ชาโลเล่ อันนี้ไม่ทราบชื่อใช่ไหมชาโลเล่
ผมก็คอยรู้
ครับผมนี่ครับผมตัวสุดท้าย
ครับผม
ที่จริงนะครับผมจะมีอยู่ฝั่งนู้นอีกนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูควายราคาแปดล้านนะครับโอเคครับผมคลิปนี้ขอจบคลิปประมาณเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ